สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายภาคภูมิมันเท้าครับ
ผมนายไปพานบัวแบงครับ
ผมนายพระกรแสงสว่างครับ
ผมณัฐวุฒิ สีนิลครับ
ผมธนดลหอมชูครับ
วันนี้เราจะมาทำรายงานความก้าวหน้าครั้งที่สองนะครับ ชุดเรื่อง ชุดทดลองวงจรไฟฟ้ากระแสตรงครับ
ครับ ชุดทดลองวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราจะทำการออกแบบคล้ายๆชุดที่หนึ่งนะครับ โดยการวัดขนาดจากอุปกรณ์ และทำการเผื่อระยะไว้ จากนั้นทำการเจาะแผ่นอะคริลิกนะครับ แล้วก็นำอุปกรณ์มาใช้เก็บทำรายละเอียดนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการออกแบบใบงานครับ เราใช้ใบงานที่ทดลองอุปกรณ์ไปพร้อมกับ ใบงานที่เราจะมาออกแบบนะครับ โดยการ ใช้ทฤษฎีทางกฎไฟฟ้าของวงจรไฟฟ้ากระแสตรงมาออกแบบนะครับ
ต่อไปเป็นปัญหาที่เราได้พบนะครับ คือแผ่นอะคริลิกเกิดการแตกร้าวจากการเจาะนะครับ จากการเจาะก็คือที่มันแตก คือดอกสว่านมันไม่คม แล้วก็รอบสว่านสูงเกินไปและน้ำหนักที่เราลงคือลงแกลงแรงเกินไปครับ
ครับวิธีการแก้ปัญหานะครับ คือสั่งตัดแผ่นอะคริลิกใหม่นะครับ จากนั้นครับซื้อซื้อดอกสว่านใหม่นะครับ และทำการลงน้ำหนักเจาะในการเจาะเบาๆนะครับ และใช้รอบต่ำครับ พวกผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ